No, they don't want none. No, they don't want none. They looking scared, no, they don't really want none. We some southern boys with the farmer strength. Ain't nobody man enough to feel the pain.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Phenomenal ครับผมกับรายการ Yu Gi World ครับผมมาแล้วครับ ก็วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์สุดสัปดาห์แบบนี้นะฮะหลายคนก็คงแบบว่าหยุดนะพักผ่อนอยู่บ้านก่อนที่พรุ่งนี้จะไปทำงานเนาะวันนี้ครับเป็นวันที่พิเศษมากครับเนื่องจากเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสุริยุปราคานะครับผมเป็นปลาที่ออกไม่ได้ปลาอะไรวะปลาคา <laughs> นอกจากนี้นะครับก็เป็นวันที่แพ็ค Collection Pack เนี่ยออกนะครับผมเป็น Collection Pack สองพันยี่สิบ นะฮะนั่นก็คือเจ้ากล่องนี้เลยนะครับผม Collection Pack สองพันยี่สิบ นะครับผมเจ้ากล่องนี้เนี่ยมันเป็นการนำธีมเก่าๆเนี่ยกลับมาทำให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้มากแค่ไหนนะแต่ว่าใครที่เป็นสายแบบว่าภาคเก่าๆอย่างธีม Numeron อย่างเงี้ยนะครับธีมที่ต้องบอกว่า buff พลังโจมตีกันเป็นแสนนะและนอกจากนี้นะครับเวท field ของมันแพงมากนะขนาด super rare เนี่ยแบบใบละ สองพันหนึ่งร้อย เยนนะเย็ดแค่คือตกไปประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย บาทอะถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะแต่ว่าราคาตลาดไทยผมยังไม่รู้นะครับมีเรื่องของการ์ด Prismatic Secret Rare ใน box นี้ที่จะได้นะครับก็คือเป็นราชาแห่งความหวังโฮปนะครับแบบ Astral Language นะครับผมก็คือการ์ดราชาแห่งความหวังโฮปปกติเลยครับแต่ว่าจะมีภาษาครับเป็นภาษาของดาว Astral นะครับผมก็จะสามารถใช้ในงานแข่งจริงได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องเอาการ์ดราชาแห่งความหวังโฮปจริงๆเนี่ยไปยืนยันเอฟเฟกต์ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเท่นะราคาน่าจะแพงนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะสำหรับ box นี้นะต้องไปติดตามกันเอาเองนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับว่าได้อะไรบ้างใน box นี้นะนอกจากนี้ครับก็จะมีธีม Fossil อ่ะคล้ายเป็น fan deck ของจิมคอคูไดนะครับจากภาค จี เอ็กซ์ เนาะ box นี้ก็จะเอาธีมของเจ้า Fossil เนี่ยออกด้วยแล้วก็จะมีธีมอีกธีมหนึ่งก็คือธีม Appliancer นะครับต้องบอกว่ามันเป็นหุ่นยนต์ครับแล้วก็น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับราคาก็ไม่แพงนะผมดูเช็คราคาแล้วนะครับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ครับกับตัวแทนจำหน่าย Official นะครับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับนั่นก็คือร้าน Modern Card ครับใครที่อยากสั่ง Collection Pack สองพันยี่สิบ นะครับผมก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับอุดหนุนสินค้าแท้ที่มีมอกของบริษัท Kid and Kiss นะครับผมช่วยกันสนับสนุนของแท้ที่เป็น Official นะครับผมจะได้เป็นการรันวงการไปในตัวด้วยนะครับโอเคครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยครับผมสิบห้าแพ็คนะครับลุ้นอะไรบ้างเดี๋ยวไปว่ากัน เอาละครับแล้วนี่ก็จะเป็นกล่อง Collection Pack สองพันยี่สิบ นะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกันนะครับสิบห้าซองนะฮะลุ้น Prismatic Secret Rare อันนี้คือการสามารถใช้แข่งจริงได้นะแต่ว่าต้องมีการ์ดที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไปยืนยันเอฟเฟกต์ด้วยนะครับในการแข่งแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นระดับ Collector Rare ที่ราคาแพงเลยก็คือ Wet Field Numeron นะครับได้ไปนี่คือได้ราคาบล็อกคืนแน่นอนโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสิบห้าซองจะได้อะไรบ้างนะฮะ เริ่มจากซองที่สี่ก่อนเลยแล้วกันนะเห็นฟอยล์แล้วครับ เลือกซองถูกจริงๆกู มา ดูกันเลยครับได้อะไรเป็นกับดักนะครับโอเค เพนกวินไปน้องหนู อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับเป็นมอนลิงนะครับ โอเค ทีมน้ำแข็งแล้วก็ Fossil Fusion นะครับผมเอาละครับเรามาดูการ์ดเวท Fossil Fusion นะครับเอฟเฟกต์ครับมันบอกว่าอัญเชิญ Fusion Mon ติดชื่อ Fossil หนึ่งตัวจาก Extra Deck ครับโดยการ Remove Monster วัตถุดิบจากสุสานของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายครับถ้า Remove จากสุสานของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถเล็งเป้า Monster ตัวที่อัญเชิญครับด้วย เอฟเฟกต์ Monster ได้ครับถ้าการ์ด Fossil ที่หงายหน้าที่เราควบคุมอยู่ถูกทำลายจาก Battle หรือ Effect Card ขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานครับคุณสามารถนำการ์ดใบนี้ขึ้นมือของคุณได้ครับและคุณสามารถใช้เอฟเฟกต์ของ Fossil Fusion ได้ turn ละครั้งครับก็ต้องบอกว่าเป็นใบฟิวชั่นที่สารพัดประโยชน์นะฮะแหมธีมอื่นเขาก็มีเวทฟิวชั่นกันหมดแล้วนะครับเมื่อไหร่บูอากูจะมีสักทีครับ ระดับ ultra rare นะมาดูซองแรกครับเปิดได้อะไรซองสวยด้วยนะ เวทนะครับ กับดักใบนี้ซ้ำอะครับผม โอ้โหมอน Numeron มาแล้วครับผมมอนเอ็กซิสนะครับ โกงมากนะผมชอบนะแม่ง buff พลังโจมตีกันมันอะแล้วก็เป็นระดับ rare ครับผม monster ตัวนี้สองที่สองครับ ได้อะไร โอเคน่าจะเป็นตี Fossil นะครับผม อืมมาจากธีมคาเดียนนะครับผมเป็นของเสริมที่ได้จาก box นี้นะครับคาเดียน อ่า monster fusion ของ Fossil มาแล้วครับตัวนี้ มาแล้วครับ Fossil อันนี้เป็น กับดักนะครับ โอเคครับ Exceed rank หนึ่งครับ ไม่ใช่ธีมอะไรครับคือเห็นอย่างนี้ก็รู้เลยว่าธีม Numeron ชัวร์นะครับผม Numeron นะฮะ โอเคมอนฟิวชั่นของธีม Fossil นะครับ Numeron นะครับผม อ่า แล้วก็เป็นฟอยล์ครับอันนี้เป็นของซินนะครับใครที่เป็นสายแบบ buff พลังโจมตีสูงๆนะครับตัวนี้
อ่ะครับเรามาดูครับ Malefic Paradigm Dragon นะครับผมไม่รู้ว่า Paradigm หรือ Palladium นะฮะตอนนี้กูอยากแดกยาพาราเหลือเกิน <laughs> คือต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าธีม Malefic เนี่ยมันคือธีม Sin World เนี่ยครับซินที่เรารู้จักกันใน The Movie นะฮะก็เอฟเฟกต์ครับมันบอกว่าการ์ดใบนี้เนี่ยไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติหรือเซตคว่ำได้ครับต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือโดยการ remove Sin Monster หรือ Malefic Monster จาก Extra Deck ของเราหนึ่งใบครับโดยต้องไม่มีการ์ดใบนี้อยู่บน field ครับถ้าเวสนาม Malefic World หรือ Sin World เนี่ยไม่อยู่บน field การ์ดใบนี้จะถูกทำลาย turn ละครั้งครับคุณสามารถส่งการ์ด Malefic ลงสุสานจาก deck และใน turn นี้ครับคุณจะสามารถโจมตี ได้แค่มอนติดชื่อ Malefic เท่านั้นนะครับ คือมอนตัวอื่นไม่ได้ต้องเป็นมอนที่ติดชื่อซินเท่านั้นนะครับ แล้วคุณสามารถนำการ์ดมอน Synchro level แปด จาก Soul Remove กลับเข้า Extra Deck ครับ หลังจากนั้นคุณสามารถอัญเชิญพิเศษ monster ตัวนั้นจาก Extra Deck ได้ครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ก็พลังควายเหมือนเดิมนะครับ ยังคงคอนเซปต์เดิมคือพลังควายนะ <laughs> แต่ว่าก็เก่งขึ้นก็ประมาณนี้ครับ ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ
ได้ ultra สองใบแล้วครับ การ์ดเวทมนต์ Psychic Wave นะครับผมเป็นระดับ common นะฮะเวทฉับพลัน โอเค ฟิวชั่นอีกแล้วครับ อืม เป็นฟลอยครับ อันนี้เป็น super rare ครับผมเวทฟิลนะฮะ โอ้ยเป็น collector ว่ะ มาแล้วครับ โอ้โห เวทฟิลอะไรวะเนี่ย
อ่าครับ เรามาดูเวทฟิลใบนี้กันบ้างนะครับ ใบนี้ชื่อว่า Appliancer Electrical World นะครับผม ได้มาในระดับ Collector Rare นะ ซึ่งก็เป็นเวท Collector Rare ที่ราคาต่ำสุดแล้วแหละ <laughs> เอฟเฟกของมันนะครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกสั่งใช้งานนะครับ คุณสามารถนำการ์ดติดชื่อ Appliancer จาก deck ขึ้นมือครับ ยกเว้นเวทฟิลเท่านั้นนะฮะ turn ละครั้งครับ ถ้าคุณทำการอัญเชิญ link monster ที่ติดชื่อ Appliancer สำเร็จนะครับ คุณสามารถนำการ์ด monster ที่ติดชื่อ Appliancer จากสุสานขึ้นมือครับ turn ละครั้งครับ เมื่อ monster ประกาศโจมตี เราสามารถย้าย monster Appliancer ที่เราควบคุมอยู่ในช่อง main monster zone ครับ โอ้โห สามารถย้ายช่องได้ด้วยนะ และคุณสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของ Appliancer Electrical World ได้ turn ละครั้งครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นเวทฟิลที่สารพัดประโยชน์นะ ทั้งเติมมือนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกที่ย้ายช่อง monster อีกต่างหากครับ ถือว่าโอ้โหได้ไปนี่คุ้มเลยนะครับ แล้วก็ธีมนี้ต้องบอกว่าราคาถูกมากนะ ใครที่สนใจก็สามารถไปจับจองกันได้ครับที่ร้าน Modern Card นะครับ
เป็นธีมของเครื่องใช้ไฟฟ้านะ Appliancer นะครับ Collector ระดับ rare นะครับโหจบละ ได้ Collector <laughs> โอเคโหเยี่ยสีแม่งอย่างกับ super rare
Nope.
โอเค Appliancer นะครับ แล้วก็เป็นฟอยครับผม
อ่ะเรายังหนีไม่พ้นนะครับสำหรับธีม Fossil นะครับ นั่นก็คือ Fossil Dragon Scourgeus นะครับ พลังโจมตีตั้ง สามพันห้าร้อย นะครับ แต่พลังป้องกันศูนย์เอฟเฟกของมันนะครับบอกว่าการ์ดใบนี้จะต้องอัญเชิญแบบพิเศษด้วย Fossil Fusion เท่านั้นนะครับ ก่อนช่วงคำนวณ damage ความเสียหายครับ เราสามารถสลับพลังป้องกันและพลังโจมตีของ monster อีกฝ่ายที่โจมตีมาได้นะฮะ จนกระทั่งจบช่วง damage step ครับ ถ้าการ์ดใบนี้โจมตีมอนที่ตั้งป้องกันอยู่ จะสามารถตีทะลุ damage นะเขาเรียกตีทะลุตูดนะครับ ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบฟิวชั่นสำเร็จนะครับ และทำการต่อสู้กับ monster ฝ่ายตรงข้าม อีกฝ่ายจะได้รับ damage ความเสียหายคูณ สอง เข้าไปครับ ถือว่าโหดจริงๆนะ ถ้าตูดเป็นศูนย์นี่ก็ตีเข้าไป เจ็ดพัน เลยครับ โอ้โห น่ากลัวจริงๆครับ ก็คล้ายๆกับ Blue Eye Chaos Max นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกอาจจะไม่เก่งเท่าสำหรับ Fossil Dragon Scourgeus ครับผม
Super rare เลยนะครับ โครงกระดูกคาราโนซอรัสนะฮะ แล้วก็ระดับ rare ครับ
แจ่มแมวมาก โอเค normal นะครับ เวท โอ้ มาครับทีม Appliancer ได้มารัวๆเลยว่ะ อ่าการซ้ำนะครับระดับ rare โอเค โอเค ซ้ำนะครับตัวนี้ได้มาเยอะเหลือเกิน โอ้ เวท field อีกแล้วครับ เป็น Numeron ครับ อันนี้ระดับ super rare ครับ เวท field Numeron นะครับ
เรามาดูครับเวท field กันบ้างนะฮะเป็นเวท field หนูเมลอนนะครับ Numeron Network อ่ะชื่อมันบอกอย่างนี้นะเอฟเฟกมันบอกว่าคุณสามารถส่งเวทปกติที่ติดชื่อ Numeron จาก deck ลงสุสานได้ครับ แล้วเราจะสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของเวทใบนั้นได้นะ คุณสามารถใช้เอฟเฟกของ Numeron Network ได้ turn ละครั้งครับ turn ละครั้งคุณสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของ Monster Xyz ที่ติดชื่อ Numeron ได้โดยไม่ต้องถอดวัตถุดิบเลยนะโอ้โห ถือว่าเป็นเวท field ที่สารพัดประโยชน์นะครับ ใช้เอฟเฟกเวทก็ได้นะ คือโมเอฟเฟกเวทแล้วใช้เอฟเฟกเวทแล้วก็ยังสามารถใช้เอฟเฟกของ monster ได้โดยที่ไม่ต้องถอดวัตถุดิบเลยอ่ะ โอ้โห เวท field นี้สมควรจริงๆครับที่แม่งแพงนะฮะ super rare แม่งยังแพงอ่ะเอเค
เป็นระดับ super rare นะโหอยากได้ collector มากกว่าว่ะ โอเค นี่ก็เป็นเวทของ Numeron นะครับ ระดับ rare โอเค Numeron แล้วก็เป็นเวทนะครับ อือกับดักครับ โอเค Numeron ก็มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่เยอะสุดน่าจะเป็นธีม Fossil นะครับ <laughs> บล็อกนี้ที่ผมเปิดได้นะ โอเคครับ Numeron มารัวๆนะครับ เวทนะครับ เพนกวินนะครับผม โอเค อืม คาเดียนนะครับผม โอเค ไปต่อนะครับ ธีมเพนกวินนะฮะ ระดับ rare เคผ่านไป ธีมเพนกวินนะครับ ผมเรียกธีมเพนกวินแล้วกันนะ อ่า โอเค Appliancer นะครับ อันนี้ธีมอะไรวะเนี่ย เราก็ได้การ์ดซ้ำนะครับใบนี้ ผมขออนุญาตเปิดจากซองสุดท้ายก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะ โอเค Psychic Wave นะครับ อืม โอ้โห กับปะนะครับ Numeron นะครับผม แล้วก็ได้ตัวนี้ครับ เป็นระดับ rare นะครับ Appliancer อืม กับปะนะครับผม โอเค
มาครับตอนนี้ซองสุดท้ายครับจะได้อะไร Numeron ลุย ลุย Psychic Wave แล้วก็โอ้ถือว่าน่าพอใจไหมก็โอเคนะ อืมก็โอเคแหละฟอยมีทั้งหมดห้าใบนะครับที่ได้ นะก็มีประมาณนี้เลยนะครับ มีเวทฟิล Numeron นะครับ Numeron Network แล้วก็ ตัวนี้นะเป็น collector rare นะครับ เวทฟิลของ Appliancer นะฟอย Fossil ซินแล้วก็เวทฟิวชั่นนะครับเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันเลยครับผมไปครับ
ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับโอ้โหได้เวทฟิล Numeron นะแม้ว่าจะไม่ได้ collector rare ซึ่ง collector rare มันแพงมากนะเอาจริงๆเราได้ super rare มาแล้ว collector rare ก็เป็นเวทฟิลของ Appliancer นะครับซึ่งก็ราคาถูกมากนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ได้เวทฟิวชั่นของตี Fossil ด้วยอ่าก็ถือว่าคุ้มนะใครที่สนใจครับอย่างที่บอกครับสามารถติดต่อไปที่ร้าน Modern Card ได้เลยครับลิงก์จะอยู่ใน description นะครับแล้วก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วยกันอุดหนุนสินค้าแท้ที่มีมอกของบริษัท Kid and Kiss นะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับคลิปโอเคนะครับ <laughs> ใครอยากให้ผมทำอะไรติชมตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับมาพูดคุยกันนะครับผมเปิดรับฟังทุกท่านเลยนะครับก็จะพยายามเอาความคิดเห็นของทุกๆคนเนี่ยมาปรับปรุงนะครับเพื่อให้คอนเทนต์มันดีขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ฝากรายการ Yu Gi Oh The Idol ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
No, they don't want none. No, they don't want none. They looking scared, no, they don't really want none. We some southern boys with the farmer strength. Ain't nobody man enough to feel the pain. And you could be next. You better give respect, cause ain't nobody breaking this redneck. No, they don't want none. No, they don't want none. They don't want.